อ้าว ลัคนาราศีต่อไปนะครับมามาลัคนาราศีต่อไปคือชาวลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีมังกรเอามีใครมังกรบ้าง ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับคุณมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวเสาร์ยังคงทับลัคนาของคุณอยู่ นะครับยังคงทับลัคนาของคุณอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ชาวลัคนาราศีมังกรนั้น นะดาวพฤหัสและดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนการเงิน เป็นคู่มิตรใหญ่ ดูเหมือนกับชาวลัคนามังกรจะมีโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามานะครับเงินพิเศษ เงินกินเปล่าหรือจะได้โชคดีในเรื่องการเงินการทองอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ นะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรก็คือนะครับดาวพุธมาทับลัคนาของคุณน่าจะมีการเจรจาอะไรที่ดีๆในเรื่องของการงานหรือการประสานงานอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ นะครับนะครับทีนี้ชาวลัคนาราศีมังกรอีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องการจะบอกกับชาวมังกรก็คือว่า เอ่อดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นะถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสัปดาห์หนึ่ง ของชาวลัคนาราศีมังกรวันจันทร์และวันอังคารเป็นวันแห่งการริเริ่มอะไรบางอย่างที่ดี เป็นวันแห่งการริเริ่มสิ่งที่ดีโดยเฉพาะในเรื่องของงานหรือว่าอะไรที่คุณเองนั้นตั้งใจจะทำให้มันสำเร็จสำฤทธิ์ผล การสร้างผลงานหรืออะไรก็ตามจะนำพาไปซึ่งสิ่งที่ดีนะครับจันทร์อังคาร พุธพฤหัสจะมีเรื่องจุกจิกไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวนะครับ เป็นความรู้สึกกังวล ระแวงไม่สบายใจพุธกับพฤหัสนะครับ แล้วก็พฤหัสก็ทำอะไรระมัดระวังรอบคอบใช้สตินิดนึงพอศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ก็จะเปลี่ยนแปลงดียิ่งขึ้นศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นวันที่คุณจะแฮปปี้มีความสุขศุกร์เสาร์อาทิตย์คุณจะมีโชคดีได้รับสิ่งที่ดีกลับมาจากการติดต่ออะไรที่ทำไว้ก่อนหน้านี้มันอาจจะมาผลิดอกออกผลในศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตรงนี้ก็ได้ นะครับเมื่อดูจากรอบวงโคจรของดาวแล้วทั้งพฤหัสและอาทิตย์ต่างก็ไปโคจรนำหน้าลัคนาเหมือนคุณเปิดประตูบ้านไปแล้วเจอดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่มิตรมันนำหน้าลัคนาอยู่ มันก็น่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนั่นเองมีโอกาสจะได้เงินทั้งที่คาดหวังและไม่ได้คาดหวังมีโอกาสจะเข้ามาอย่างนั้นเลยนะครับ ส่วนนะครับในเรื่องของความรักผมอยากจะบอกกับชาวมังกรแบบนี้ตั้งใจฟังนะ ดาวศุกร์และดาวอังคารโคจรเป็นวินาศ นะครับกับเรือนชะตาของตน ทำอะไรจะต้องตัดสินใจดีๆต้องคิดดีๆต้องมีสติ เพราะว่าดาวศุกร์อยู่วินาศเนี่ยถ้าเกิดทำอะไรผิดพลาดหรือว่าคิดน้อยเนี่ย มันจะมีเรื่องจุกจิกใจไม่สบายใจตามมาอย่างแน่นอนฉะนั้นคุณจำเป็นที่จะต้อง คิดหรือทำอะไรด้วยสตินะครับและดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์นำหน้าลัคนาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเป็นอะไรที่ส่งผลดีกับชะตาของคุณมีอะไรที่อยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำหรืออะไรก็แล้วแต่นี่คือสิ่งที่ชาวลัคนามังกรควรจะต้อง ทำนะครับเพราะว่าดาวผู้ใหญ่ให้ผลดีมากกับชะตานะครับส่วนในเรื่องความรักที่ผมเกริ่นตรงนี้คือดาวศุกร์มันเป็นวินาศอ่ะมันยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ไม่ลงตัวและยังไม่ได้อย่างใจก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรใจเย็นสักนิดนึงก็แล้วกันในสัปดาห์หน้านี้นะครับ เอ่ออีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกร นะครับเอ่อเดี๋ยวนะ ที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกร นั่นก็คือนั่นก็คือเอ่อ คำพูดนะคำพูดหรือว่าการเจรจาตาอวยอะไรก็ตามสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรพุทธทับลักษณ์พูดดีก็ดีพูดไม่ดีก็เสีย คุณเป็นคนเลือกเลยนะครับ ถัดจากชาวลัคนาราศีมังกรก็มาถึงชาวลัคนาราศีกุมลัคนาราศีกุมคุณมีดาวอะไร ลัคนาราศีกุมคุณมีดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวราหูนั้นได้โคจรอยู่ในตำแหน่งตีโกณถึงลัคนาของคุณตีโกณกับดาวเสาร์คู่มิตรใหญ่อ่าโทษ ใช่ผมเผลอไป ดาวราหูนะครับไปอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าภพที่สี่ของชะตาของคุณตีโกณบ้าอะไรเรามังกรมันผ่านไปแล้วเว้ย <laughs> ขำตัวเอง <laughs> พูดเยอะมันก็มีลืมบ้างอ่ะนะ ราหูไปอยู่ในเรือนที่สี่ นะครับแล้วก็ดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์ทับลัคนาราศีกุมอยู่ เป็นดาวคู่เป็นคู่มิตรใหญ่เลยสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่ดีจะมีสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชาวลัคนาราศีกุม นะโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องการทำมาหากินดาวเจ้าเรือนการเงินยังคงทับลักอยู่ดาวอาทิตย์ก็มาทับลักได้คู่มิตรใหญ่ จะมีโชคดีเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องการทำมาหากินแล้วก็ อะไรก็ตามที่มันจะนำมาซึ่งโอกาสที่ดีขอให้หยิบขอให้ไขว่คว้าเอาไว้เพราะว่าโอกาสที่ดาวจะโคจรมาสัมพันธ์แบบนี้แม่งไม่ได้โคจรมาทุกวันทุกสัปดาห์หรือว่าทุกเดือนนะเว้ย เข้าใจไหม นะไอซะเลยเออ <laughs> ดาวอาทิตย์ทับดาวพฤหัส ทับลัคพฤหัสมาจากเรือนการเงินก็คือเรือนกระดุมพระแล้วก็เรือนลาภก็คือเรือนลาภะมีดาวอาทิตย์คู่มิตรมาทับลัคจะมีโชคดีใหญ่ๆงานโปรเจกต์ที่ดีเข้ามา และดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาทับลัคนาอยู่คู่จะนำโชคดีอย่างมากมาให้ชาวลัคนาราศีกุมไปดูเลยนะครับ ศุกร์กับอังคาร อยู่ในเรือนลาภะจะมีเงินมีทองเข้ามาตลอดสิ่งอะไรก็ตามที่คุณเริ่มต้นทำจะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจพุธเป็นวินาศอยู่กับเสาระวังปากระวังคำพูดตัวเองอย่าไปพูดจาไม่ดีพูดจาให้ร้ายใคร จะพูดจะจาอะไรกับใครนั้นพยายามคิดแล้วคิดอีกว่าสิ่งนี้มันเหมาะหรือควรหรือเปล่าเพราะว่าไปอยู่กับดาวเสาร์เกษตรพูดไม่ดีก็ลาภหายบอกกับชาวลัคนาราศีกุมเอาไว้แบบนี้ดาวเกตไปโยกหน้าลัคนานะครับจะมีโชคดีเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมักจะได้สิ่งที่ดีกลับมาเสมอและนี่ก็คือชาวลัคนาราศีกุม นะครับส่วนในสัปดาห์ หน้าเนี่ยก็คือสิบสี่ สิบสี่ถึงอะไรสิบสี่ถึงเอ่อ ยี่สิบชาวลัคนาราศีกุมเปิดมาวันจันทร์นะเปิดมาวันจันทร์เป็นวันที่เหมือนกับเราจะมีอะไรที่มัน active อยากจะทำอะไรหลายๆอย่างเลยในวันจันทร์นะครับเป็นอะไรที่เออเหมือนกับคนที่กำลังมองหลายสิ่งหลายอย่างว่าตรงนู้นก็อยากทำตรงนี้ก็อยากทำอะไรอย่างนั้นแล้วก็มีโอกาสที่จะสำเร็จผล จะมีคนให้การสนับสนุนวันจันทร์เป็นวันที่ดีอังคารอาจจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดไม่สบายใจอยู่บ้าง นะครับวันอังคารอาจจะมีเรื่องจุกจิกไม่สบายใจอยู่บ้างพอเข้าพุธพฤหัสก็ happy เปลี่ยนแปลงดีขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นจะคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเอง วันศุกร์ขับรถขับราระวังอย่าไปมีปากเสียงกับใครพยายาม อย่าไปสร้างเงื่อนไขอะไรที่เกิดความขัดแย้งนะครับวันศุกร์นะและพอวันเสาร์ก็จะ happy ขึ้นวันอาทิตย์ก็เป็นวันที่เอ่อพยายามหากิจกรรมอะไรที่มันเป็นเรื่อง relax relax ทำอย่าไปซีเรียสอะไรกับสิ่งรอบตัวมากๆเกินไปนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมส่วนในเรื่องของความรักนะคนโสดจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาทับรักทับดาวพุธด้วยทับดาวพฤหัสด้วยเป็นคู่มิตรใหญ่ มันหมายความว่าน่าจะมีอะไรที่ดีๆเข้ามาในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วคู่จะสนับสนุน ทั้งการเงินทั้งอะไรทั้งต่างๆให้คุณได้อย่างดีเลยคุณไปดูให้ดีนะในสัปดาห์หน้านะครับ และอีกหนึ่งลัคนาราศีนะครับนั่นก็คือชาวลัคนาราศีมีนลัคนาราศีมีนคุณมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนดาวพฤหัสของคุณนั้นอยู่วินาศก็จริงแต่ก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์คู่มิตรใหญ่ นะในสัปดาห์หน้านี้ชาวลัคนาราศีมีนสงสัยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้การสนับสนุนอะไรหลายๆอย่างคุณแบบลับๆอยากจะสนับสนุนคุณแต่ไม่อยากให้ใครรู้ก็ต้องเป็นการสนับสนุนกันแบบลับๆนะในลักษณะนั้นนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะแล้วก็โอกาสที่ดี ศุกร์และอังคารลอยกลางฟ้าจะมีสิ่งที่ดีเข้ามานะครับนั่นหมายความว่าคุณติดต่อเจรจาอะไรกับใครก็ตาม โดยอิทธิพลของดาวคู่มิตรใหญ่ก็คือศุกร์กับอังคารมันจะบันดาลให้คุณได้รับความสำเร็จได้รับสิ่งที่น่าพึงพอใจนะครับแล้วก็ศุกร์กับอังคารนั้นไปอยู่เรือนลาภะแสดงว่าชาวลัคนาราศีมีนก็จะมีเงินมีทองใช้ตลอดเงินไม่ขาดมือ วันจันทร์และวันอังคารวันจันทร์ในการเงินยังมีรายจ่ายเยอะ อังคาร การเงิน จะดี จะมีโชคดีใจหงุดหงิดและสับสนในเรื่องของความรักเล็กน้อยนะครับแล้วก็วันเอ่อ พฤหัสศุกร์สองวันนี้ขับรถขับราระวังอย่าไปมีปากเสียงอย่าไปมีความขัดแย้งกับใครเพราะว่าจะไม่ส่งผลดีใดๆเลย แล้วก็วันเสาร์แฮปปี้ขึ้นวันอาทิตย์ก็ระวังสุขภาพร่างกายสำหรับชาวลัคนาราศีมีน อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีนดาวการเงินของคุณคือดาวอังคารไปอยู่กับดาวศุกร์คู่มิตรใหญ่นะครับการเงินการทองในสัปดาห์หน้านี้น่าจะเป็นการเจรจาอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับคุณคุณน่าจะได้รับสิ่งที่ดีจากการเจรจาต่างๆกลับมาแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่ตัวของคุณเองนั้นพูดจาเป็นเงินเป็นทองด้วยแต่รายจ่ายก็เยอะนะสัปดาห์หน้านี้ไปดูให้ดีรายจ่ายจุกจิกยุบยับยุบยับเบี้ยบ้ายรายทางอะไรไม่รู้ทำให้ชาวลัคนาราศีมีนหงุดหงิดอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนดาวเจ้าเรือนความรักมาโคจรอยู่กับดาวเสาร์อยู่ในภพลาภะ ดวงไปถูกโฉลกกับพ่อไม้แม่ไม้อย่างมากอาจจะมีพ่อไม้แม่ไม้มาถูกใจมาชอบพอหรือไม่ก็คุณไปชอบเขาหรือเขามาชอบคุณก็ได้ ในทางกลับกันนะครับเพศตรงข้ามนำซึ่งโชคดีต่างๆมาให้คุณนำมาซึ่งโชคลาภเพศตรงข้ามนำสิ่งที่ดีมาให้ชาวลัคนาราศีมีนส่วนชาวมีนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วคู่ของคุณจะนำโชคดีมาให้อาจจะเป็นในรูปของของขวัญของฝากหรือเงินทองก็ได้ นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีนสัปดาห์หน้าระวังสุขภาพนิดหนึ่งโดยเฉพาะวันศุกร์และวันอาทิตย์ขับรถขับราระวังระวังสุขภาพสองวันนี้ทำอะไรอย่าประมาทจะต้องมีสติ อย่าประมาทอย่าทำอะไรแบบคิดน้อยทำอะไรต้องมีสติระมัดระวังด้วยนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอก กับชาวลัคนาราศีมีนกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ สิบสี่ถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ